สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะทุเรียนจิ๋วกันนะคะนี่
หลายคนอาจจะถามว่าทำไมชอบความลำบาก ทำไมมันทรมานในการกินจัง มันไม่ได้ลำบากแล้วก็ไม่ได้ทรมานสำหรับปุ้ยเลยนะคะ ซึ่งปุ้ยชอบการปอกทุเรียนกินเองนะคะ ซึ่งมันได้ลุ้นในเนื้อข้างในของทุเรียนเองนะคะทุกคน การที่ดูแล้วมันดูเหมือนมันยากมันลำบาก ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ปุ้ยชอบค่ะ ชอบความลำบากในการกินค่ะทุกคน
คือแกะแบบนี้เลย
นี่ค่ะ ซึ่งเปิดมาเห็นเนื้อทุเรียนก็รู้สึกโอเคมากๆเลยค่ะ ปอกเองไปด้วยลุ้นไปด้วย มีความสุขดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ เหมือนตรงนี้มันจะมีรอยแงะให้เนาะ เราก็แค่ฉีก ถ้ามันสุกแล้วเราแค่ฉีกตรงนี้ก็คือง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน มันก็ออกได้ปกติเลย
สุกเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมดูเนื้อ สุกเกินไปแล้วหรือเปล่า
นี่ค่ะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะคะ ทุกคนคะ มันจะมีคลิปอยู่หลายคลิปอยู่เวลากัดแล้วมันเสียงกรอบมากๆ คือปุ้ยไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เสียงใดๆเลยนะคะ
หวานมาก
มันน่าจะเป็นกับไมค์ที่ปุ้ยใช้อยู่ มันก็เลยเหมือนดูกรอบมากๆ ไม่ได้ปลอมนะคะ อันนั้นคือเสียงจริงเลยค่ะ จริงๆการกินทุเรียนเนาะ ไม่มีผิดไม่มีถูก บางคนอาจจะชอบกินเนื้อนิ่มมากๆ บางคนอาจจะชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไร กรอบนอกนุ่มใน เนื้อไก่ฉีกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะทุกคน ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ แล้วก็ที่ปุ้ยมากินโชว์ บางคนก็อาจจะบอกว่ากินมุมมา บางคนก็บอกว่ากินแบบเนี้ยไม่น่ามากินโชว์เลยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะคะ กดผ่านไปได้เลยค่ะ เพราะว่าการที่จะเม้นอะไรก็ให้นึกถึงคนอ่านด้วยนะคะ บางคนก็เม้นเอาความสนุกเน้นเอาความสะใจ ซึ่งไม่คิดถึงจิตใจของคนอื่นเลย จริงๆก็
ลอง
ลองให้ คุณลองมาอัดคลิปกินดูค่ะ ว่าจะมีทุกคนที่มาชอบคุณไหม ซึ่งปุ้ยก็เหมือนกันค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีใครที่จะมาชอบเราทุกคน แล้วก็ไม่ได้มีใครที่จะมารักเราทุกคนเนาะ เราทำหน้าที่ของเรา ถ้าใครไม่ชอบก็แค่กดผ่านไปก็แค่นั้น ไม่ต้องมาเม้นให้ความคิดไปในเชิงลบ ให้พลังลบกับคนอื่นดีกว่านะคะ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ออกมาพูดอาจจะพูดไม่น่ารัก หรือว่าพูดไม่เข้าหูใครหลายๆคน แต่คนเราก็มีสิทธิ์โกรธเนาะ ซึ่งปุ้ยก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ ที่มาเม้นให้แบบเนี้ย แต่อาจจะไม่ได้เอามาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็เป็นคลิปทุเรียนนี่แหละ คลิปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่ามันเด้งขึ้นมาให้อ่าน จริงๆก็ไม่ได้อยากใส่ใจอะไรเลยนะคะ แต่มันก็อดคิดไม่ได้ค่ะทุกคน
คนดู
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อทุเรียนกันนะคะ พูนี้ลูกนี้ก็สวย สวยมากๆ
นี่ ปอกแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองชิม สุกมาแล้ว
กินพูแรกก็รู้สึกว่ามันก็หวานดีนะคะ แต่พอกินไปเรื่อยๆ มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค มันไม่โอเค เพราะว่ามันสุกเกินไปนะคะทุกคน ซึ่งปุ้ยไม่ค่อยชอบทุเรียนที่มันสุกมากเกินไป กินแล้วมันไม่อร่อยค่ะ ทุกคนขออภัยด้วยนะคะที่คายทิ้ง พอดีมันสุกเกินไป ซึ่งปุ้ยไม่ชอบนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะทุกคน